สิทธิบัตรยา CPTPP เนี่ยจะทำให้คนไทยต้องจ่ายค่ายาแพงขึ้นหรือไม่คุณ เขาบอกหากประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมต้องเป็นไปตามหลักการที่ประเทศสมาชิกตกลงกันไว้ก่อนแล้ว เราเนี่ยไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ แต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณต้องไปขอฉันทามติจากประเทศสมาชิกมาก่อน เขาเรียกว่า side letter เพื่อความชัดเจนในการตีบทความต่างๆ เขาบอกในข้อตกลง CPTPP เนี่ยมีบางมาตราที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงยา การใช้สิทธิบัตร ซี แอล ไอ้เจ้าสิทธิบัตร ซี แอล เนี่ยผมขอเรียกว่าอย่างนี้ว่า compulsory licensing นะแต่เรียกสั้นๆว่า ซี แอล สำหรับผลิตภัณฑ์ยาในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยจัดเป็นการใช้สิทธิโดยหน่วยงานของรัฐเพื่อเข้าถึงสาธารณประโยชน์ไม่ใช่เพื่อการค้า เขาบอกตัวอย่างที่เคยใช้ ซี แอล เนี่ยคืออะไร ในประเทศไทยเช่น ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี นะสองตัว ยาละลายลิ่มเลือด หนึ่ง ตัว ยามะเร็ง สาม ตัว ช่วยให้เข้าถึงยามากขึ้นจากราคายาเนี่ยที่มันสูงเนี่ยลดลงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ แต่ถ้าเราเข้าร่วมแล้วเนี่ยเราจะเสียอะไรบ้าง เราจะได้อะไรบ้าง เรามาดูกันต่อ เขาบอกว่าราคายาเนี่ยอาจจะสูงขึ้น เนื่องจากการบังคับใช้สิทธิ์ ซี แอล เนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์ยา หรือการทำ ซี แอล ยาที่ช่วยให้คนไทยเข้าถึงยาอย่างทั่วถึงเนี่ยอาจไม่สามารถทำได้ภายใต้ความตกลง CPTPP CPTPP จะทำ ซี แอล ได้หรือไม่คุณคำตอบคือแบ่งเป็น สอง กลุ่มความเห็น กลุ่มที่ หนึ่ง บอกทำ ซี แอล ได้เลยไม่มีปัญหา กลุ่มที่สองเนี่ยบอกทำ ซี แอล ได้ แต่เสี่ยงจะต้องถูกฟ้องร้องโดยภาคเอกชน ผ่านกลไกอนุญาโตตุลาการนะจากความไม่ชัดเจนดังกล่าวทำให้การใช้สิทธิตามสิทธิบัตร ซี แอล เนี่ยในความตกลง CPTPP เนี่ยอาจเป็นเหตุให้ฟ้องร้องตามข้อบทว่าด้วยการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐและเอกชนได้ CPTPP เนี่ยก็มีข้อกำหนดคือต้องเชื่อมโยงสถานะสิทธิบัตรกับการขึ้นทะเบียนยา ข้อกังวลคือหากไทยเป็นสมาชิก CPTPP เนี่ยอาจทำให้ยาชื่อสามัญชื่อสามัญก็คือพาราเซตามอลผมพูดง่ายๆประมาณนี้ ไม่สามารถวางตลาดได้ หรืออาจจะวางช้ากว่าตลาด ส่งผลให้ประชาชนเข้าถึงยาชื่อสามัญที่มีราคาถูก ได้ช้าลงอย่างน้อย สองถึงห้า ปี และอาจจะต้องพึ่งพาการนำเข้ายามากขึ้น CPTPP ยังต้องอาศัยการตีความถึงผลกระทบต่อการใช้สิทธิตามสิทธิบัตร และระบบการเชื่อมโยงสถานะสิทธิบัตรกับการขึ้นทะเบียนยา อาจจะเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่บั่นทอนการเจริญเติบโต ของอุตสาหกรรมยาในประเทศและความมั่นคงด้านยาของคนไทยหรือไม่ นะฮะ ก็ลองไปติดตามกันดูครับ สถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ขอบคุณครับ